เรามีกันมาครบทุกส่วนของไก่เลยทีเดียวครับเนื้อไก่ปีกไก่น่องไก่ตีนไก่โครงไก่เครื่องในไก่บั้นท้ายตะกั่วครับ เราขายในราคาย่อมเยา
รถขายไก่จ้า
สนใจต้องการจะซื้อไก่สดสหฟาร์มใช่ไหมครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่เรือนท่านที่รักการประหยัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อบ้านแม่ครัวที่ปรุงอาหารรับประทานกันเป็นประจำอยากจะได้ไก่เอาไว้ทำอาหารจะเอาไปต้มครับ
เออ เออเออเดี๋ยวไอ้ป้าให้ดูลงไล่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะประมาณสี่นาทีแป๊บเดียว ไล่อยู่ประมาณสี่นาทีไปละเออ
ไก่สดจากสหฟาร์มมาแล้วครับ มาสั่งซื้อหากันเลยนะครับ จะเป็นเนื้อไก่โครงไก่ปีกไก่ จะเอาไปต้มยำก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปแกงไก่ผัดพะแนงแกงเหลืองผัดกะเพราหรือว่าจะเอาไปราดก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปไก่นะครับ
เออเออเดี๋ยวไอ้ป้าให้ดูลงไล่ก่อนเด้อ เดี๋ยวเราจะประมาณสี่นาทีแป๊บเดียว ไล่อยู่ประมาณสี่นาทีไปละ โอ้จะไปเฮ็ดอีหยังดอกไปยังข่อยบ่ใส่ถุงใส่หยังลูก เอามาเก็บไว้ดีเลย
ไปรถไฟแรกไปร้องครั้งแรกไปรถไฟร้อง คนแรกอะ เห็นเราขี่มาทางอ่ะ
เอารองเท้าวางไว้ดีๆ
โอ้เชื่อครับ
อีหยัง
โอ้
แล้วก็อาบน้ำเลยลูกคำแล้ว บ่ได้ไปอาบเลยแล้วก็ซื้อสบู่เลยลูก ไปไป
แม่มือมันจะแข็งแล้วนะ
ฮะ
มือมันจะแข็งแล้ว
เออไปอาบน้ำไปไปเอาเอาไอ้นั่นแม่ร้องไอ้นั่นแม่
เออ
ร้องไม่พูดแม่ล้นน่ะนะ
ผมไม่ร้องแต่ละเพลง
โอ้
มันก็ได้สุดทำไมทั้งนั้นน่ะ
อ๋อก็ไล่เก็บชั่วโมงตัวโม อยากให้มันผ่านไว้ไว้ YouTube แหม เหลือหลายอยู่
จากบ้านเลยไปซื้อยูทูบไหมตัว
ถ้าไปเสียกูหัวนี่กันหานะ
ไปอาบน้ำเลย
เอ๊ะ
เอารองเท้าขึ้นไว้ข้างบนแม่ลูกมันอ่างแล้ว
อันบอกว่ามันตั้งหมดหลังนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแค่นี้ก็